หน้างานแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับผมใช้ใบมีด มีความยาว สิบหก นิ้วเลยครับท่านผู้ชมครับเราตัดแบบตัดกวาดทิ้งกวาดทิ้งเลยนะครับ กับใบมีดความยาว สิบหก นิ้วนะครับทำงานได้สบายมากเลยครับ เข้ากับเครื่อง สองจุดห้า แรงได้ดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเข้าสวนอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมมาเก็บตกงานคันนาตัดยังไม่เสร็จครับเมื่อวานนี้ก็ตัดจนค่ำนะครับแต่ลืมคันนี้ครับแหมลืมไปได้ยังไงครับ ผมก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งของมิตซูฟูจิที่ซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับเป็นแบบสะพายแบบก้านแข็งสายแข็งที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับว่าจะตัดเป็นยังไงบ้างนะครับว่าผมใช้ใบมีดอะไรนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเครื่องตัดหญ้าคู่ใจของผมก็เป็นยี่ห้อมิตซูฟูจิ ที่ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ใช้มาสองปีกว่าแล้วครับใช้ทนใช้ทานนะครับก็เป็นแบบสะพายสายแข็งครับมีขั้นจับแบบนี้นะครับสวิตช์ตรงอยู่ตรงนู้นนะครับก็เป็นเครื่องสองจังหวะ สองจุดห้า แรงม้าครับนี่ครับมาดูหน้างานครับเมื่อวานลืมไปได้นะครับหน้างานก็เป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูหน้างานก่อนนะครับว่าผมจะตัดยังไงนะครับนี่ครับหน้างานยาวไปถึงตรงโน้นนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เพราะว่าหน้างานแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับผมใช้ใบมีด มีความยาว สิบหก นิ้วเลยครับท่านผู้ชมครับเราตัดแบบตัดกวาดทิ้งกวาดทิ้งเลยนะครับใช้ใบมีดยาว สิบหก นิ้วนะครับ กับเครื่องสะพายสายแข็งของมิซูฟูจิความแรง สองจุดห้า แรงเครื่องนี้เครื่องคู่ใจของผมนะครับ ก็ทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับตรงนี้ก็แบบสะพายก็ทำให้ balance ไม่หนักไปทางเครื่องแล้วก็ไม่หนักมาค่อนหน้านะครับทำ balance ก็ทำให้สะพายแบบสบายๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะครับเครื่องตัดหญ้ามิซูฟูจิ สองจุดห้า แรงพร้อมกับใบมีดมีความยาว สิบหก นิ้วแล้วก็หน้างานเป็นแบบนี้นะครับยาวจนถึงตรงโน้นเลยนะครับเดี๋ยวรับชมพร้อมกันเลยนะครับ นะครับ เปิดสวิตช์ครับ เต็กลงมาครับ หลังจากนั้นก็มาเปิดก๊อกน้ำมันครับ นะครับ เปิดก๊อกน้ำมันอยู่ระดับนี้นะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับตอนเครื่องเย็นก็ให้ดึงโช้คขึ้นมานะครับดันคันโช้คขึ้นมาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ เร่งนิดหน่อยนะครับนี่ครับขยับคันเร่งนิดหน่อยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าสตาร์ทได้เลยนะครับ ครับเมื่อเครื่องติดแล้วนะครับ เราก็เอา คันโช้คลงนะครับ อ่าวอร์มเครื่องนิดหน่อยนะครับวอร์มเครื่องก่อนนะครับ ครับตัดแบบกวาดทิ้งเลยครับท่านผู้ชม กวาดทิ้งกวาดทิ้งนะครับ กับใบมีดความยาว สิบหก นิ้วนะครับทำงานได้สบายมากเลยครับ เข้ากับเครื่อง สองจุดห้า แรงได้ดีครับท่านผู้ชม ได้งานไวนะครับงานเสร็จไวนะครับ นะครับกวาดทิ้งกวาดทิ้งเลย ได้งานไวนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเราใช้ เมื่อเราใช้ใบมีดให้สมกับหน้างานนะครับอ่ะ นี่ครับใบมีดสิบหกนิ้วนะครับใช้กับเครื่องตัดหญ้า สองจุดห้า แรงครับ ตัดแบบกวาดทิ้งนะครับ เมื่อเราเลือกใบมีดให้สมกับหน้างานนะครับงานของเราก็จะได้เสร็จไวนะครับ นี่ดูครับแป๊บเดียวนะครับ อ่าลุยต่อครับลุยต่อ มิตซูฟูจิ สองจุดห้า แรง ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม โอ้เข้าได้ดีกับใบมีด สิบหก นิ้วครับงานหน้างานแบบนี้นะครับ นะครับ หน้างานได้ไวครับ ลงตัวมากเลยครับ สิบหก นิ้ว กับเครื่อง สองจุดห้า แรงสบายๆครับหน้างานแบบนี้ เราต้องเลือกใบมีดนะครับให้เข้ากับหน้างานนะครับท่านผู้ชม ครับกวาดทิ้งกวาดทิ้งอย่างเดียวครับไม่ต้องกลัวครับ สบายสบายนะครับท่านผู้ชม เครื่องก็ไม่ทำงานหนักนะครับ เครื่องนี่เร่งเบาๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่ จะซื้อมิซูฟูจิ สองจุดห้า แรง เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สั่งผ่าน Lazada ได้เลยนะครับ ผมใช้ทนใช้ทานใช้นานมาสองปีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแบบนี้ก็สบายๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมตัดคันนี้ไปก่อนนะครับอีกข้างผมจะตัดตัดลงไปอีกข้างหนึ่งนะครับ คันนี้ละไปก่อนนะครับ คันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาครับดูผลงานครับ ผลงานที่ผ่านมาก็แป๊บเดียวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับผลงานที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ แป๊บเดียวนะครับได้หน้างานเยอะเลยนะครับ กับ เครื่องตัดหญ้าสะพายสายแข็งของมิตซูฟูจิ สองจุดห้า แรงเครื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใช้กับใบมีด สิบหก นิ้วครับหน้างานแบบนี้ใบมีด สิบหก นิ้วได้งานเร็วครับท่านผู้ชมครับ กับความยาวใบมีด สิบหก นิ้วนะครับ เป็นแบบสะพาย ก้านแข็งนะครับท่านผู้ชม ตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าก้านแข็งนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ